สองดอก นี่ ยืนเฮ็ดเจินเทินอยู่นี่ เอาโอ้ขาบักใหญ่อาดสบายใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ขอตบหัวหน่อยเด้อ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนสอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ โอเค เก็บมาเก็บมาเฮาอืมดอกมันใหญ่โอโลอยู่นั่น อ่ะ เก็บเข้าตาฝรั่งนี่ อืม ดอกไงแล้วบ่ออกบ่ อืม นี่ดอกมันใหญ่เลย อืม นี่เก็บมานี่ นี่ดอกหนึ่ง อืมตะมุตะมินี่แซ่บแท้ นี่อีก โอ้ย <laughs> ห่างเนี่ยบ่ได้ดอก เก็บไว้ นี่ดอกหนึ่ง โอเค นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่งามๆนี่ เนี่ยต้องมีถือกินไป อืมหัวยังแข็งอยู่แค่เอาคุณกินสดๆร้อนๆ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง มาป่ามื้อใดฝนก็ทำท่าสิตกปานนั้นแหม ตกก็ตก แกก็บ่ย้านดอก นี่ เอามาอีก อ่ะ ทางนี้ตาฝรั่ง เก็บมาน่ะเก็บ อืม น่ะงามๆมันน่ะ ให้ยายเก็บเอง ตุติมินิกเอาอยู่หนึ่งแซ่บๆเลย
Oh shit. Did you see that one?
No <laughs> No.
Oh, Jesus.
นี่
Maybe over there. I think.
ดอกนึง กี้นี่ดอกบักงามเลย เก็บมา อันลำจีซ้ำ <laughs> อันขายใหญ่ส่ำใด โอ้ยังงาม อืม งาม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  เด็ด งามขนาด เอาเก็บมาหั่นน่ะ นี่โอ้ยถือกันกระลอกกินขาโอ้หัวยังดีอยู่เอาโลด นี่งามๆนี่ อื้อ อ้าว แต่ฝรั่ง นี่แข็งแข็งตุมุติมิเนี่ย โอเค อืมเอาขึ้นมา อืมเอาขึ้นมา
This one's old, I think.
อืมโอ้ยเฒ่าเลยอันนั้น
Oh, so
โอเค อืมโอเค นี่ โอ้ยังงาม ก็ภาพสวยๆหน่อย อืม อืม ไปตาฝรั่ง อืม นี่ยังงาม ไป วันนี้เนี่ย <laughs> Another one.
Let me get that.
One in here. One. One in here. Big one. Oh, two. นี่ สองดอก นี่
Oh, God, beautiful.
นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่อีก เออโอ้ตะมุติมิ งามแท้นี่ ยืนเฮ็ดเจินเทินอยู่นี่ เอา โอ้ขาบักใหญ่เสียงดังขวกๆเลย ฝนก็สิตกก็ตกลงมาโลด มืดอยู่สิละ นี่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 กำลัง ง้างขี้ดินขึ้นมา นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่ กำลังง้างขี้ดินขึ้นมา นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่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 นอนเฮ็ดขาขาวอุ้ยสวยอยู่นี่ นี่ ฝาแฝดอันนี้ นั่น นี่อีกอู้ เก็บอย่างม่วนอย่างฟินเลยค่ะวันนี้ คึมกระสร้างมันเถาะเขามีไฟสายอยู่ ทางนี้อีก นี่สิได้บ่เนาะ เมี่ยงแท้ เอาอันนี้เนาะ เก็บมา ง้างขึ้นขาปวดปวด นี่เอา
Mm, that wasn't no.
นี่อีกตะมุติมินี่ หนึ่งจิ้มน้ำจิ้มแซ่บ
Another one.
ๆนี่ ดอกนะ อืม ขดเอาอยู่หันตะมุตะมิรุ่นนี่ ว่าแต่เห็ดฟางบ้านเฮา เห็นบ่เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ดอกหนึ่งนี่เด้ออืมดอกหนึ่งอีก
Oh, that's it every time and I don't have.
นี่อีกดอกหนึ่งนะพุ่นเห็นบ่นี่ นั่นงัดขึ้นมา ขาขาวๆนี่เอาตาฝรั่งเจ้าไปอืมงัดขึ้นมาขาวๆอวบๆเอาไปนึ่งยำกรึบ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 โอ้ยดอกบักใหญ่งามๆนี่เก็บเลยเด้อเก็บเลยเด้อมาทางพี่อีกอืมอืมไอ้โอ้ทางนี้อันตัวกระรอกกระแตกินขาอืม
Somebody coming in.
ปาดสมัยใหญ่คักใหญ่แน่แท้ขอตบหัวหน่อยเด้อเอิ้นหมู่เอิ้นหมู่มาใหญ่ๆแบบนี้เก็บมาปาดอืมพูนโอเคนี่อีกนี่ตะมุติมินี่เอ้าหัวหลุดเอ้าใหญ่นี่คือภาษางแท้เก็บเห็ดอืมโอ้ยโอ้ยแต่กำลังเอาในน้ำก็มีคนที่ตกอืมอืมห้ามอยู่เบิ่งเห็นบ่พี่น้องนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งทั้งน้ำตาฝรั่งอีกสอง พี่ดอกบักใหญ่เพ้อเว้ยสิหัวหน้าแถว เดี๋ยวเก็บทั้งผลก่อน เนี่ย อืม ไป เก็บมา ข้านเก็บประโลดเฮา <laughs> เอาต่อทางนี้บัดนี้ มาสองดอกเลย โอเค อืมนั่นละ ยังแข็งแข็งอยู่เก็บมาเสียงดังปุกๆเลย
Well eaten bottom, I think.
อืมมันเป็นหยัง ตัดออกขามันไม่ยากเลย อืม อืม โอ้ย ดอกใหญ่ส่ำหน้ายายดีวะเสียดายเนาะเฒ่าแล้ว อืม แต่เพิ่นหยังยังมีอยู่ดอกบ่ทันเฒ่าก็มีทางนั้น นั่น อันนั้น โอเคอยู่ทางนั้น แล้วก็ทางพุ่นอีกมี ไป มีแต่ดอกงามๆเลยเบิ่งแหน่โอ้ย ปีนี้เห็ดผึ้งหวานหลายคัก สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายเด้อจ้า ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังเต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสุผู้สุคนเด้อจ้า